รายงานผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ประจำเดือนมิถุนายน 2568 วันที่ 4 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์จัดโครงการไหว้ครูประจำปี 2568 เพื่อให้นักเรียนแสดงความเคารพ ความกตัญญูกตเวที ต่อครูผู้มีพระคุณ วันที่ 5 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์จัดโครงการค่ายอบรมป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา เพื่อให้ความรู้ ความเข้าใจ และปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด และอบายมุข วันที่ 6 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพนักศึกษา ประจำปี 2568 โดยในกิจกรรมส่งเสริมการตรวจสุขภาพเบื้องต้น เช่นวัดความดันโลหิต การชั่งน้ำหนัก วันที่ 13 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนด้านสาระทักษะการดำเนินชีวิต รายวิชาสุขศึกษา พละศึกษา ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี วันที่ 16-17 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์เข้าร่วมมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดอุดรธานี ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ วันที่ 17-18 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์จัดโครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคการเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 วันที่ 19 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์เข้าร่วมมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ณ โรงแรมหนองคายทาววิลล่า จังหวัดหนองคาย วันที่ 24-27 มิถุนายน 2568 สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์จัดโครงการสัมมนาและศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร ประจำปีงบประมาณ 2568